สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ๋ยทัศลินพันแพรค่ะ
พี่ปุ๋ยอนุรีอนินบนค่ะ
พบกับเราสองคนในรายการ Beauty Today เช่นเคยนะคะ
Today ค่ะ
โอ้พี่ปุ๋ยคะ ช่วงนี้รู้สึกแบบดำลงไงก็ไม่รู้อะค่ะ
เป็นรังสีอำมหิตเหรอฮะ
<laughs> โห เป็นหน้าที่เรียกว่าหน้าร้อนมาจริง ๆ แล้วอะ
โอ้ร้อนสุด
ใช่แล้วแดดนะคะทะแยงมุมเข้ามาในบ้านได้ยังไงก็ไม่รู้
ๆไม่ต้องอยู่ข้างนอกเลยนะอยู่ในบ้านยังรู้สึกแสบปวดแสบปวดร้อน
ไม่ต้องออกไปไหนใช่ใช่ แสบมากแล้วมันเป็น
<laughs> มาโดนคุณใส่
เนาะมันจุบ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 นั่งอยู่ไม่ได้แล้วยังไงจะต้องเอาคำถามเนี้ยมาถามพี่ปุ๋ยให้ได้เลย
<laughs> อืม
เพราะว่าทุกวันนี้นะคะอย่าว่าแต่ไปทำงานนอกบ้านเลยอยู่ในบ้านอย่างที่บอกแดดมันก็โลมเลียเข้ามาทั้งผิวกายผิวหน้า
ดีนะคะที่โดนแค่แดดลมเลีย
อะไรค่ะ
<laughs>
แล้วทีนี้เนี่ยอีกอีกปัญหาหนึ่งที่ตามมาความคล้ำเนี่ยเห็นได้ชัดเลยริ้วรอยต่างๆ โอ้โหมาเยอะ
อ่าแสงแดดเนี่ยทำให้เกิดริ้วรอย
ตัวจริงเลยใช่ไหม
แก่เร็วกว่าวัยแก่กว่าวัย
อื
เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานกลางแจ้งสังเกตไหมฮะ
ม ค่ะ
ชาวนาชาวไร่ชาวสวนพี่น้องเกษตรกร
อายุนะเอามาเทียบกับคนในเมือง
อายุเทียบกันนะบางทีคนในเมืองเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่า
อายุดูหน้าเด็กกว่า
มีความกร้านแดดมีมีริ้วรอย
เออจริงจริง ค่ะ
อันนี้เป็นเพราะว่า
แสงแดด
The Sun ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เนี่ยนะคะ การดูแลผิวหน้าเนี่ย บางคนน่ะพูดแค่แบบเออฉันดูแล ฉันดูแลแต่ไม่รู้ดูแลยังไง
ดูแลแบบยถากรรมไงฮะ
<laughs> ปล่อยไป
โดยธรรมชาติลงโทษ
นะคะ แต่วันนี้เราคุณต้องพลาดไม่ได้เลย เพราะว่าเราจะมาดูแลกันแบบทุกขั้นตอนเลย
โอ้โหละเอียดมาก
ค่ะ
บางทีนะครีมบำรุงเนี้ยใครจะนึกว่ามีสารกันแดด
ใช่ใช่
มีครีมกันแดดด้วยต้องมี
ใช่ ต้องมีนะสำหรับกลางวัน
โอ้ กลางวันอืม
ใช่ไหม กลางคืนเนี่ย บางคนเนี่ยเอ๊ะไม่เป็นไรหรอกครีมกลางวันหมดเอาครีมกลางคืนมาใช้กลางวัน
โอ้โห
ได้ไหมคะ
ไม่ได้ กลางคืนจะเข้มข้นไง พอใช้กลางวันนะมัน
ค่ะ ย่องมาเลย <laughs> นะคะ
โอ้
แล้วอีกอย่างบางคนบอกว่าเออครีมไหนๆก็คงเหมือนกันมั้งโบกไปเลยทั้งหน้าทั้งคางทั้งคอแล้วมาตาอีก
ก็ไม่ได้อีกเพราะว่า
เออ
eye cream เนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบว่าสำหรับตรงนี้จริงๆ คือเป็นผิวที่บอบบาง
ค่ะ บอบบางมาก
ใช่
เนาะแต่ถ้าเราละเลยจุดตรงนี้นะ บางทีคุณไม่รู้หรอกคุณนึกว่าคุณนะดูแล ครีมประโลมหน้าทุกวันแต่มันผิดประเภท ใช่ไหมคะ
ใช้ไม่ถูกกับผิว ไม่เหมาะกับผิว
เออ ค่ะ
แล้วก็ไม่ถูกประเภท ไม่ถูกที่ ไม่ถูกจุด
ค่ะ
เหมือนเกาไม่ถูกที่คัน
ใช่ไหมเอาครีมทาเท้ามาทาขาอย่างเงี้ย
อ๋อ แต่ดิฉันเอาครีมทาหน้าไปทามือ
ไปทา อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเอาละค่ะ เทปนี้นะคะเราคงจะอาทิตย์เดียวเนี่ยเล่ากันไม่หมดแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราจะเริ่มทุกทีเนี่ยเราจะเริ่มแต่งหน้ากันตั้งแต่รองพื้นใช่ไหมแต่คราวนี้เราจะย้อนกันไปเลยตั้งแต่เตรียมผิวหน้าเลย
<laughs> ใช่ อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าต้องรับมือกับอันนี้นะคะ
อืม
วิกฤต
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 เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสกันดีกว่า
ใช่
แล้วใครจะมาเป็นแบบดีล่ะคะสำหรับความเหมาะสม
โอ้โห
แบบนี้ต้องเป็นเป็นต้นแบบให้หลายคนได้นะเขาต้องมีปัญหาอะไรบ้างนะไม่ใช่เอาหน้าเครื่องๆมาเลยนะ
นี่เลยคุณอุ๋ยดิฉันเพิ่งไปมา
ที่ไหนคะ
ธิดาแรงงาน
โอ้เหมาะมากค่ะ มีจริงๆเหรอพูดเล่น
มีจริงๆ
เอานึกว่ามีแต่ในละคร
ประกวดไปแล้วเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภา
วันแรงงานแห่งชาติ
วันแรงงานประกวดไปเลยเชียงใหม่อุดรกรุงเทพ
โอ้มีจริงเลยเลย พร้อมกัน
กระหน่ำพร้อมกันในวันเดียว
แล้วพี่ปุ๋ยไปเป็นกรรมการที่ไหนเอ่ย
เอสพลานาดกรุงเทพ
อืมที่กรุงเทพ
คุณคะที่ด้านแรงงานไม่ได้ประกวดที่ทุ่งกุลานะคะไปอยู่ที่เอสพลานาด
อ๋อเหรอดิฉันนึกว่าต้องประกวดประกวดที่โรงงานประกวดที่ไหนอะไรแบบนี้
โน มีเก็บตัวทุกสิ่งอย่างไปที่ไหนคะใบหยกสกายคุณ
โอ้สุดยอดเลยนะ
ไฮโซปะ
คือเรียกว่ามาตรฐานเลยล่ะนะแล้วก็ได้ผู้ชนะมาแล้วด้วย
ได้มาแล้ววันนี้ก็เชิญมาแล้ว
ทำไมถึงเลือกเธอมาเป็นแบบตั้งแต่ขั้นตอนแรกๆในการบำรุงหน้าจวบจนแต่งหน้าเลย
ก็คือจะบอกว่าคนที่ใช้คนที่ทำงาน
ค่ะ
มันมีทำงานในร่มทำงานกลางแจ้ง
ใช่ ค่ะ
คืองานมีหลายประเภทมีทั้งตรากตรำมีทั้ง
ค่ะ สบายอืม
สบาย นั่งทำนอนทำโน่นนี่มีหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยดูให้เหมาะกับอาชีพที่ตัวเองทำอยู่
ค่ะ นะคะงั้นวันนี้ก็น่าจะเหมาะกับทุกๆคนเลยหัวข้อของเรานะคะอย่าพลาดเลยทีเดียวเราจะเริ่มจากการบำรุงขั้นตอนแรกไปจนถึงการแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะวันนี้เราจะนำเสนอกันถึงสองตอนต่อเนื่องกันไปจนถึงอาทิตย์หน้า
และห้ามพลาดนะคะดูตอนหนึ่งตอนใดมิได้ขอแช่งนะคะก็ต้องดูสองตอนนะ
นะฮะ ถ้าเกิดว่าดูไม่ครบขอให้ มาอีกแล้ว เอาอย่างนี้งั้นเดี๋ยวตอนนี้นะคะไม่ใช่แค่บอกให้เตรียมเครื่องสำอาง ไปเตรียมเครื่องบำรุงของคุณทั้งกระจาดมาให้หมดก็ใส่กระจาดไว้บ้าง มาหมดเลยนะคะทั้งบำรุงแล้วก็การแต่งหน้านะคะแล้วเดี๋ยวมาพร้อมๆกันช่วงหน้านะคะสักครู่เดียวค่ะ
สวยแน่ๆ